ดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ ของถุงทองมาเจอวัวแล้วมาเจอวัวแล้วอ้าวถอยลูกถอย โอ้ยเจ้าด่างก็มา ถอยละถอยลูก ไปกินยามา มากินยาหนูนะ โอ้กิน กินไก่คนบ่แซ่บที
ก็สิอ้อยๆกินกล้วยนี่เด้
ไปใส่ยาย อยู่น้ำกันเป็นหมู่กัน มันมาตกแล้วมันมาเป็นหยังดอก ถุงทองมันอยู่กับ งัวกับข้วยตลอด มาเป็นหยังอยู่น้ำกัน เป็นเพื่อนกัน กับงัวกับสร้าง <coughs> หยอลูกหยอ บอกอะไรกันยากไปหาแต่งัวไหนมาลามา ออกมาเจอ เพื่อนแล้วนี่มาเจอเพื่อนวัวแล้วนี่ เออมาเจอเพื่อนวัว เป็นจังไดเนาะมาเจอวัวแล้วจะเอาไปใส่ยาย เอาไว้น้ำกัน ย่านงัวคนตื่น ออกมาออกมา เอาหนีแล้วยายเอางัวหนีแล้วนุ่น ยายเอางัวหนีแล้วนุ่น ยายมาถุงทอง <coughs> ถุงทองมาเฮ็ดหยังดอกนะถุงทอง ถุงทองอยากมีหมูอยากมาหา อยากมีหมู บ่มีมันไปปล่อยเนาะมีบ่อนเดียวเนาะ หมดบ้านมีบ่อนเดียวเนาะ
อันหันทางไม่ตกมันโลมอยู่ติ
ฮะ
มันโลมอยู่ติทางไม่ตก
มันมันลม
เออมันมีน้ำหุ่นมันโลม
คันมันมันบ่อยฝนตกมันก็ย่างได้อยู่ เอาลงไปย่างหน่อยนึงอะลมแล้วก็เลยเอาขึ้นมาขึ้น
โลมมันแล้ว
ถอย มา เออกินหญ้าแถวนั้นได้ไหม <coughs>
กินยากินยา
ถอยมาอย่างมันเนาะ
กินยากินยา กินยาถุงทองไอ้ถุงทอง
วนแต่วันนั่นแหละ เออกินยายันละลูก อีด่างก็เสนอหน้านี้แท้ๆได้อีด่างนี่ถอย มาลูกมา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 อย่าไปตุตีตุแดหลายมา
เพื่อนซะแล้ว
สิเขาไปหาแต่เพื่อน
เออ
คุณ คุณ ก็เอามาปล่อยเดินเล่นเนาะมาปล่อยเดินเล่นปล่อยคลายเครียดมาเจอวัวบ้าง มาหาเพื่อนวัววัวก็วิ่งหนี ยายก็เอาวัววิ่งหนีแล้ว อืม อยู่คนเดียวก็ได้เนาะถุงทอง อยู่คนเดียวก็ได้เออ อยู่กับด่างก็ได้ดุนกับแบบเป๊ปซี่พุ่นเป๊ปซี่ก็แล่นน้ำแล่นลนลนลนควรอยู่ คันไปใส่ก็บ่ได้ ด่างก็บอกเป๊ปซี่แล่นน้ำก้น
ปกติหมากับช้างบ่ค่อยถือกันเลย อันนี้จะได้ถือกันเนาะ
บางทีมันบ่ย่าน บ่ย่านหมาบ่ย่านงัวบ่ย่านควาย ถุงทองนี่ หมูจักย่านอีหยังก็โลด บ่มีปอบ่มีเดินปล่อยมีแต่เดินเดียวเนาะหมดบ้านเนาะ แล้วปล่อยตีไปบางนึงก็ไปบ่ได้ ไปดินโลมโพด ปล่อยย่างเล่นดีที่นี่ มาได้ก็บ่กินนี่มาหาเล่นซื่อ
ออกกำลังกายเด้
อืม มาย่างเล่น จะไปลงน้ำยายเพ่งบ่ เอาไปเล่นขี้ตมยายเพ่ง
ร่างน้อยอเล็กนั่นดื้อ
ออกออก โอ้ย จะไปหาหยิบแต่บักม่วง
อย่ามาลักบักม่วงไม่ไงเด้อ
เออ
ถุงทองเอ้ย อย่ามาลักบักม่วงไม่ไง
มาพี่ย่างไปสายทางมุน
ไปสายมาหยัง
ถอยมาถอย
บ่มีแนวกินดอกจะมา
พูดน้ำปลาม่อนบ่เขา
แต่เก่า ม่อนเขาปลา เขาเข้าไป
พุ่นไปหาแต่คนต่อเพิ่น
ไปเข้าปลาม่อนไปถุงทอง พูดเข้าไปปลาม่อนกินผักบุ้งไป บุ้งยังบ่ แรงโพดมันยังบ่
ถุงเงินถุงเงินมันได้ยินเสียงกะแลงมันต้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มันว่าแม่นหมู่หมู่มัน
อืม
กะแรงม่อน แต่ง
โอ้โหเดินไปกินหญ้าอยู่กับยายพุ่น หญ้ามันคือสิแซ่บเนาะ มาลงมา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  ดูดเข้าไปหยังนั่น
มาหยังบ่มีหญ้าดอกนี่บ่มีแนวกินดอก
เรียกง่ายครับผมเรียกง่ายพูดง่าย เด็กพูดเด็กง่ายนะเด็กคนนี้ มาพี่สิไปหาแตงงัวเนาะ มาพี่มามามา มาลามา <coughs> เฮ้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 
อย่าไปเก็บมะม่วงใหญ่เด้อ น่ะ อยากให้ม่วงใหญ่เลยเพิ่นมาเก็บแม่เบิ่งนี่
มาลูกมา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  มาลามามา มาลาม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 า มาลูกมา มาเร็วมาเร็วมาเร็วมากินนี่เร็วมากินนี่เร็ว มานวดขาก่อนเร็ว มานวดขาก่อนเร็ว เออเบิ่งเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเบิ่ง มานวดขาก่อนเร็วนี่เอ้ย มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็ว มานวดขาก่อนเร็วเบิ่ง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 พุ่นเต้นอยู่ผู้เดียวพุ่น
อร่อยกินน้ำ
พุ่นเต้นอยู่ผู้เดียวพุ่น มานวดขาได้แล้วนี่ มาเร็วแล้วเร็ว มาเร็วมามา มาลามา มานวดขาได้เร็ว เดินมาเร็ว มานี่ก่อนมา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  มามามา มานวดขาก่อนนี่ มานวดเร็วนวดเร็วนวดเร็วมามาก่อนมา ไม่ได้ให้มาเต้น ไม่ได้ให้มาเต้นโชว์ มาให้นวดขาให้นี่นะโอ้ยมานี่ก่อนมาฮ่าฮ่าฮ่า มามามาใกล้ๆมา มาลามา มานี่เร็ว มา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 ใกล้ๆมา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  มา มานี่มา มาแล้วมามา มานี่มามามา เอาเสาะมาแล้วมามา เบนมามา เบน มานวดขาให้ก่อนเร็วนวดก่อนเร็ว นวดก่อนเร็วนวดก่อนเร็ว นวดก่อนเร็ว นวดถอยหลังก่อน ถอย เออนวดขาก่อน นวดขาก่อนเร็ว เออมานวดขาก่อนเร็วเออ เออเออ เออมานวดขาก่อน เออนวดขาก่อน พอแล้ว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 ไปหากินยาได้แล้วพอแล้ว พอพอพอ โอเค โอเคโอเคพอแล้ว อ่าพอแล้วอ่าสวัสดีครับก่อนแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ก็ลูกสวัสดีครับก่อนดูดูดูไม่ยอม นวด สวัสดีครับก่อนแล้วสวัสดีครับสวย สวัสดีครับก่อนแล้วสวยมุด เสียงก่อนเลยเสียงก่อนเสียง เสียงก่อนเลยเสียงก่อน สวัสดีครับก่อนแล้วสวัสดีครับโอ้ยไม่ยอม ไม่ยอมมานวดอย่างเดียวเลย ไอเด็กนี่นี่ มานวดแต่คน สวัสดีครับก่อนเลยสวัสดีครับเสียงก่อนเลยเลยเสียงหน่อยเลยเสียง ครับก่อนแล้วครับ เสียง ครับก่อนแล้วครับก่อน สวัสดีครับเลยสวัสดีครับติดตามอ่าฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามช่องพายถุงทองของเรานะครับ ไปแล้วนุ่นไปแล้วเด็กน้อยนุ่น เด็กน้อยขี้งอนมานวดให้แล้วไม่ได้แนะไม่ได้อะไรกินหนีแล้ว โกรธแล้วครับนู่น ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อให้กำลังใจน้องถุงทองของเรานะครับ สวัสดีครับ